สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรถ Mazda 3 คันนี้กันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะได้เดินทางเข้ามาที่ Overhorn Sound Bangkapi เพื่ออัปเกรดชุดเครื่องเสียง ซึ่งวันนี้นะคะตัวที่อัปเกรดก็จะมีเป็นลำโพงชุดหน้าหลัง ซับหลุมยางอะไหล่และเพิ่ม DSP เข้าไปนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะเลือกใช้เป็นลำโพงแบรนด์ Challenger ค่ะ คู่หน้านะคะก็จะใช้เป็น Challenger FEX 650S ค่ะ เป็นลำโพง 2 ทางแบบแยกชิ้น tweeter ค่ะ โดยขนาดตัวลำโพงนะคะจะอยู่ที่ 6.5 นิ้วค่ะ ให้เสียงที่ใสเป็นธรรมชาติ มีความคมชัดและมีมิติ รายละเอียดเสียงครบ เพิ่มเวทีเสียงให้กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ และคู่หลังนะคะเราจะใช้เป็น Challenger รุ่น FEX 650C ค่ะ เป็นลำโพง 2 ทางแบบแกนร่วม นั่นก็คือ tweeter จะอยู่ตรงกลางตัวลำโพงแบบนี้ค่ะ ขนาดตัวลำโพงก็จะอยู่ที่ 6.5 นิ้ว สามารถใส่ไว้ตำแหน่งเดิมของรถได้ค่ะ โดยการติดตั้งนะคะ เราก็จะติดตั้ง damp ประตูทั้ง 4 บานก่อนนะคะ โดยเราจะ damp ด้านในประตูแบบนี้เลยค่ะ เพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอก ช่วยให้ได้ยินรายละเอียดเสียงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการติดตั้งลำโพงคู่หน้าและคู่หลังเข้าไปที่ตำแหน่งเดิมของตัวรถแบบนี้นะคะ และในส่วนของ tweeter เราก็จะติดไว้ที่ตำแหน่งช่องเดิมของประตูรถด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ ซับวูฟเฟอร์ Challenger ค่ะ เป็นซับวูฟเฟอร์ทรงกลมขนาด 11 นิ้ว ที่ออกแบบมาให้วางในหลุมยางอะไหล่ด้านท้ายรถได้อย่างพอดีนะคะ ให้เสียงเบสที่แน่น ลึก และนุ่ม มาพร้อมชุดรีโมทที่เอาไว้ปรับพลังเสียงเบสได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความถี่ ความดัง ความนุ่มของเบส ก็สามารถปรับได้ที่เจ้ารีโมทคอนโทรลตัวนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะเป็น DSP Alpine รุ่น PXE M60-4 ค่ะ ที่จะช่วยยกระดับเวทีเสียงให้มีความไพเราะมากยิ่งขึ้น โดยตัวนี้นะคะก็จะมีฟังก์ชันในการปรับแต่ง Equalizer ค่ะ ที่จะช่วยให้เสียงที่ออกมามีมิติตามความต้องการ และมาพร้อม Amplifier ภายในตัวนะคะ เสริมกำลังขับเสียงให้มีพลังมากยิ่งขึ้น โดยการติดตั้งนะคะ เนื่องจากมีขนาดกระทัดรัดนะคะ เราจึงได้ทำการติดตั้งไว้ที่ตำแหน่งใต้เบาะคนนั่งแบบนี้เลยค่ะ สำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะที่ใช้ Mazda อยู่แล้วสนใจชุดเครื่องเสียงแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Overhorn Sound Bangkapi หรือโทร 099-265-2165 และ 02-375-3549 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ